ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตั้งนามรอง ไปชิงเหยียนไม่อยากเอ่ยขัดต่งซื่อหญิงสาวมองดูมารดากอดอาหวีแน่นทั้งน้ำตาได้ยินเสียงสะอื้นของมารดาเล็กน้อยหญิงสาวรีบปาดน้ำตาของตัวเองทิ้งจากนั้นกล่าวเสียงเบาพ่อเถิดเจ้ากะรีบลุกขึ้นเถิดหากผู้อื่นมาเห็นจะไม่เป็นผลดีต่ออาหวีนะเจ้ากะ ต่งซื่อได้ยินดังนี้จึงรีบปล่อยร่างของบุตรชายออกจากนั้นใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาพลางพยักหน้ารัว บุตรชายได้กลับมาบ้านทั้งทีฐานะของเขาจะถูกเปิดเผยเพียงเพราะนางควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด บุตรสาวของนางเพิ่งสถาปนาแคว้นต้าโจวขึ้น บุตรชายของนางวางแผนเพื่อรวบรวมใต้หล้าให้เป็นหนึ่งอยู่ที่หลงตีถึงแม้มารดาอย่างนางจะช่วยเหลือพวกเขาไม่ได้ทว่า นางจะสร้างปัญหาให้บุตรทั้งสองของนางไม่ได้เด็ดขาด ไปชิงเหยียนประคองต่งซื่อนั่งลงบนเก้าอี้ตามเดิมหญิงสาวสื่อให้ไปชิงอวีนั่งลงถ้อยคำมากมายไม่อาจกล่าวออกไปได้นางไม่อาจถามเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตออกไปได้หากถามออกไปตำหนักโซ่เหอแห่งนี้คงท่วมไปด้วยน้ำตาแน่นอน วันนี้เจ้าจะอยู่ในวังนานไม่ได้พี่จะกล่าวแค่ประเด็นสำคัญกับเจ้าไปชิงเหยียนมองไปทางไปชิงอวีนิ่งจินทงถูกจับขังคุกในซีเหลียง อาชีเดินทางไปช่วยจินถงที่ซีเหลียงแล้วทว่าพวกเราไม่รู้ว่าจินถงวางแผนทำสิ่งใดในซีเหลียงบ้างไม่รู้ว่านางถูกจับเพราะเหตุใดดังนั้นพวกเราจึงไม่อาจวู่วามเปิดเผยฐานะของจินถงได้ ต่งซื่อตกตะลึงนางพอจะเดาได้ว่าจินถงอาจไม่ได้อยู่กับองค์หญิงใหญ่ทว่านึกไม่ถึงเลยว่าจินถงจะเดินทางไปยังซีเหลียงเช่นนี้ สถานการณ์ยังไม่แน่ชัดดังนั้นหลี่จือเจียจึงจำเป็นที่ต้องอยู่ในต้าโจวต่อไปอีกสักพัก ตอนที่หลี่จือเจียมาหาพี่ในวันนี้พี่รั้งให้เขาอยู่ต่อโดยอ้างว่าไม่พอใจเงื่อนไขที่ซีเหลียงเสนอมาให้เขาส่งคนกลับไปถามจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงว่าจะมอบผลประโยชน์ใดให้ต้าโจวได้อีก หากซีเหลียงจับจินถงเป็นตัวประกันในเรื่องนี้พวกเขาต้องเปิดให้ตายออกมาตอนนี้แน่นอนทว่าดูเหมือนหลี่จือเจียจะไม่รู้เรื่องใดทั้งสิ้น พี่รับปากเขาว่าจะรั้งตัวอ่องหน้ากาผีกากิ่งผีหลงตีให้อยู่เมืองหลวงของต้าโจวต่ออีกสักพักเพื่อให้เวลาเขาส่งจดหมายไปกลับ ไปชิงอวีพยักหน้าแล้วกล่าวต่อข้าแค่กลัวว่าซีเหลียงจะมีความเคลื่อนไหวอื่นหากซีเหลียงบุกโจมตีหลงตีตอนที่ข้าไม่อยู่หลงตีอาจเกิดความวุ่นวายได้ พี่ก็กังวลเรื่องนี้เช่นกัน ไปชิงเหยียนมองไปทางไปชิงอวีนิ่งคงต้องลำบากเจ้าเตรียมป้องกันไว้ล่วงหน้าแล้ว หากจำเป็นจริงๆอาจต้องให้เจ้าบีบซีเหลียงอีกทางหากซีเหลียงคิดบุกหลงตีขึ้นมาจริงๆพี่บอกหลี่จือเจียแล้วว่าต้าโจจะไม่ยอมอยู่เฉยและรับผิดชอบอย่างเต็มที่หากซีเหลียงยกทัพบุกโจมตีหลงตีตอนที่อ่องหน้ากากผียังเป็นแขกอยู่ในต้าโจ ไปชิงอวีเข้าใจความหมายของพี่หญิงการช่วยเหลือไปจินถงถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดดังนั้นพี่หญิงจึงจะกักตัวหลี่จือเจียไว้ที่ต้าโจวก่อนการให้เขาอยู่ที่ต้าโจวต่อด้วยประการแรกเป็นเพราะซีเหลียงกับต้าโจวจะได้ไม่แตกหักกันตั้งแต่ตอนนี้ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการช่วยเหลือไปจินถง ประการที่สองหากอ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีอยู่ที่ต้าโจวต่อซีเหลียงอาจถือโอกาสนี้ลงมือบุกโจมตีหลงตีก่อนทว่าหากซีเหลียงลงมือตอนนี้ต้าโจวจะมีข้ออ้างยกทัพบุกไปโจมตีซีเหลียงโดยชอบธรรมทันที ไปชิงอวีขยับริมฝีปากเล็กน้อยทว่าสุดท้ายก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาเขากลัวว่าน้ำเสียงของเขาจะทำให้มารดาเสียน้ำตาอีกครั้งไม่นานเขาจึงพยักหน้านิ่งๆไปชิงเหยียนมองไปทางไปชิงอวีที่กำลังกำชายเสื้อของตัวเองแน่น สายตาหยุดอยู่ที่รอยแผลไฟไหม้บริเวณลำคอที่ปกปิดไม่มิดของน้องชายขอบตาของหญิงสาวเริ่มร้อนเผานางเอื้อมมือไปลูบศีรษะของน้องชายอย่างทนไม่ไหวจากนั้นจับบ่าของเขาแน่นไม่กล้าเงยหน้ามองเขาอีกทำเพียงกล่าวเสียงสะอื้นลำบากเจ้าแล้ว ไปชิงอวีขบกรามแน่นไม่ให้ตัวเองร้องไห้ออกมาเขากำชายเสื้อของตัวเองแน่นลำคอจุกแน่นราวกับมีสิ่งใดมาอุดจนรู้สึกปวดร้าวไปหมด เขาลำบากยังไม่เท่าใดเขาจินตนาการไม่ได้เลยว่าพี่หญิงใหญ่ประคับประคองตระกูลไปที่เผชิญกับวิกฤตจนเดินมาถึงวันนี้ได้อย่างไร เขาไม่ได้อยู่ดูแลข้างกายมารดาอาสะใภ้พี่สาวและน้องสาวทำผิดต่อคำสอนของท่านปู่และท่านพ่อเขารู้สึกเสียใจมาก ตอนยังไม่ได้พบหน้ากันเขามีถ้อยคำอยากกล่าวกับมารดาและพี่สาวมากมายทว่าเมื่อพบหน้ากันจริงๆเขากลับพบว่าคนที่สนิทกันที่สุดต่อให้ไม่ต้องกล่าวสิ่งใดอีกฝ่ายก็สามารถรับรู้ได้ในทันที บัดนี้น้ำเสียงของเขากลายเป็นเช่นนี้เมื่อเอ่ยปากพูดมารดาจะเสียน้ำตาและเสียใจ ดังนั้นเขาจึงยิ่งไม่กล้ากล่าว ไปชิงอวีเงียบไปครู่ใหญ่จากนั้นจึงกล่าวขึ้น ท่านแม่พี่หญิงไปชิงอวีกล่าวเสียงเบาหวิวบัดนี้ท่านปู่และท่านพ่อไม่อยู่แล้ว อาวีจะถึงวัยสวมกวานหนึ่งแล้วท่านแม่และพี่หญิงได้โปรดตั้งนามรองให้ข้าด้วยขอรับ เมื่อสตรีเข้าพิธีสวมปิ่นปักผมบุรุษเข้าพิธีสวมกวานจะมีการตั้งนามรองให้พวกเขา ถึงแม้ตระกูลไปจะไม่มีธรรมเนียมที่ญาติผู้ใหญ่ต้องตั้งนามรองให้ลูกหลานทว่าท่านปู่เป็นคนตั้งนามรองให้ท่านพ่อท่านอาและไปชิงเหยียนด้วยตัวเองท่านปู่เคยกล่าวว่าเมื่ออาวีเข้าพิธีสวมกวานท่านจะเป็นคนตั้งนามรองที่มงคลที่สุดให้อาวีด้วยตัวเอง นามรองของท่านพ่อคือจิ๋วหรู นามรองของไปชิงเหยียนคือหมิงซาน ต่งซื่อขยับริมฝีปากเล็กน้อยนางพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาจากนั้นกล่าวขึ้นเช่นนั้นใช้นามว่าจืออันแล้วกัน แม่หวังว่าเจ้าจะปลอดภัยตลอดไป ไม่ตั้งนามตามตำราโบราณแค่ตั้งนามตามความหวังของมารดาคนหนึ่งที่หวังว่าบุตรชายของตัวเองจะมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและสงบสุขตลอดไป ดวงตาของไปชิงอวีแดงก่ำเขาลุกขึ้นยืนคำนับขอบพระคุณขอรับท่านแม่ ต่งซื่อเบนหน้าหนีไปอีกทางใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตานางพยายามควบคุมตัวเองอย่างถึงที่สุดแล้วทว่าสุดท้ายก็กลั้นเสียงสะอื้นไว้ไม่ได้อยู่ดี นางสะอื้นเสียงเบา แผ่นหลังสั่นสะท้านเล็กน้อย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจตามมาไปชิงอวีจึงอยู่ที่ตำหนักโซ่เหอเพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้น จากนั้นจึงลุกจากไปต่งซื่อปรับอารมณ์ของตัวเองให้กลับมาเป็นปกติเมื่อไปชิงอวีจากไปสีหน้าของนางจึงไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้นกล่าวเพียงว่าไม่ชอบนกแก้วยักย้ายที่ซีเหลียงนำมามอบให้ให้ไปชิงเหยียนนำจากไป เมื่อทูตของซีเหลียงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดจึงวิตกกังวลมาก ไทเฮาและจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเชิญอ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีไปรับประทานอาหารเช้าร่วมกัน จากนั้นไม่นานไทเฮาสั่งให้คนนำนกแก้วยักย้ายที่ซีเหลียงมอบให้ออกไปที่อื่นนี่พิสูจน์ให้เห็นว่าต้าโจวต้องการผูกไมตรีกับหลงตีมากกว่าซีเหลียง อย่าไปฟังข่าวลือเหลวไหลพวกนั้นหลี่จือเจียนั่งลงบนเก้าอี้ข้าเพิ่งเข้าเฝ้าจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเสร็จอ๋องหน้ากากผีก็รีบตามไปเข้าเฝ้าบ้าง ตอนนั้นจักรพรรดินีแห่งต้าโจวจะไปทานอาหารเช้ากับไทเฮาพอดีตามมารยาทแล้วต้าโจวไม่อาจปล่อยให้แม่ทัพหน้ากากผียืนรออยู่ด้านนอกได้ ส่วนเรื่องที่บอกว่าไทเฮาไม่ชอบซีเหลียงหลี่จือเจียเงยหน้ามองไปทางคณะทูตของแคว้นตัวเอง หากสามีและบุตรชายของพวกเจ้าตายด้วยน้ำมือของต้าโจวพวกเจ้าจะชอบต้าโจวหรือไม่เหตุผลแบบเดียวกันเหตุใดไทเฮาต้องชอบซีเหลียงด้วย บัดนี้ไปชิงเหยียนคือจักรพรรดินีแห่งต้าโจว นางไม่มีทางปล่อยให้ความแค้นส่วนตัวทำให้เสียเรื่องใหญ่ วันนี้นางลอบบอกเราว่าต้าโจวอยากได้เมืองและผลประโยชน์จากซีเหลียงมากกว่านี้หลี่จือเจียเคาะพัดกลมกับศีรษะเบาๆจากนั้นหลับตาลงอย่างอ่อนล้าก่อนจากมาฝ่าบาททรงกำชับข้าว่าขอเพียงทำสัญญาผูกมิตรกับต้าโจวได้ พระองค์ให้อำนาจข้าตัดสินใจได้เลยว่าจะเสนอผลประโยชน์ใดให้ต้าโจวบ้างทว่า เราต้องส่งคนกลับไปทูลให้ฝ่าบาททราบเรื่องนี้ด้วยอย่างน้อยต้าโจวจะได้ช่วยยื้ออ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีให้พวกเราอีกสักระยะหนึ่ง หนึ่งจีกวานหรือพิธีสวมกวานคือพิธีที่จะจัดขึ้นเมื่อบุรุษอายุครบ ยี่สิบ ปีเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง ลงมือก่อนเป็นต่อ ท่านอ๋องทรงหมายความว่าจะถือโอกาสตอนที่อ๋องหน้ากากผีอยู่ที่ต้าโจวส่งจดหมายกลับไปบอกให้ฝ่าบาทยกทัพโจมตีหลงตีหรือพะยะค่ะ วิธีน่าจะได้ผลแม้หลงตีจะมีแม่ทัพดุดันมากมายทว่าพวกเขาไม่มีค่ายกลที่เก่งกาจ อ๋องหน้ากากผีผู้นี้คือคนมหัศจรรย์ที่ร้อยปีหลงตีจะมีสักหนึ่งคนมารดาของอ๋องหน้ากากผีผู้นี้คือชาวต้าเยี่ยนเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ต้าเยี่ยนตอนเป็นเด็กต่อมาเดินทางมายังต้าจิ้นได้เรียนรู้วิธีรบของต้าจิ้นจึงเก่งกาจอย่างทุกวันนี้ ดังนั้นขอเพียงอ๋องหน้ากากผีผู้นี้ไม่ได้อยู่ในหลงตีหลงตีก็จะไม่น่ากลัวอีกต่อไป เราควรถือโอกาสตอนที่ต้าโจช่วยรั้งหลงตีไว้ให้พวกเราลงมือบุกหลงตีก่อนเพื่อความเป็นต่อ หลี่จือเจียสะบัดพัดในมืออย่างหงุดหงิดต้าโจช่วยรั้งอ๋องหน้ากากผีไว้ที่ต้าโจหากซีเหลียงบุกโจมตีหลงตีตอนนี้ต้าโจจะยกทัพช่วยหลงตีโจมตีซีเหลียงทันที ท่านอ๋องกระหม่อมคิดว่าจักรพรรดินีแห่งต้าโจเพียงแค่ต้องการผลประโยชน์ที่มากกว่านี้ซีเหลียงของพวกเราให้นางไปก็สิ้นเรื่อง ขอเพียงผลประโยชน์มากเพียงพอ จักรพรรดินีแห่งต้าโจวจะไม่รับไว้หรือพะยะค่ะขุนนางคนหนึ่งกล่าวขึ้นหลี่จือเจียนั่งฟังเหล่าขุนนางถกเถียงกันด้วยความหนวกหูในสมองเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ไปชิงเหียนกล่าวที่สำนักศึกษากัวจือเจียนต้าโจวต้องการรวมรวบใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง เช่นนั้นต้าโจวต้องกำจัดซีเหลียงและหลงตีอย่างแน่นอนหลี่จือเจียหลับตาลงเขากำลังอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ต้าโจวและต้าเยี่ยนล้วนอยากรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งตามหลักแล้วซีเหลียงควรร่วมมือกับหลงตีเพื่อต่อต้านแคว้นที่แข็งแกร่งกว่าหลงตีเป็นบ้าไปแล้วหรืออย่างไรถึงได้กัดซีเหลียงไม่ปล่อยเช่นนี้พวกเขาไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวใดกันเสียหน่อย ทว่าสำหรับบาซีเหลียงแล้วมีเพียงยึดคอระองค์หลงตีได้เท่านั้นซีเหลียงจึงจะกลายเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งที่สามารถคานอำนาจต้าโจวและต้าเยี่ยนได้จึงจะสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งเป็นหนึ่งในใต้ล่ากระทั่งมีสิทธิ์กลายเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งเทียบเท่าต้าโจวและต้าเยี่ยน ทว่า แคว้นที่แข็งแกร่งอย่างต้าโจวและต้าเยี่ยนไม่มีทางปล่อยให้ซีเหลียงยิ่งใหญ่ขึ้นแน่นอน เขาจะช่วยเหลือซีเหลียงอย่างไรดีหลี่จือเจียปวดหัวกับเสียงถกเถียงของเหล่าขุนนางเขาลุกเดินออกไปด้านนอกโดยไม่สนใจเสียงโหวกเวกโวยวายของเหล่าขุนนางที่อยู่ทางด้านหลังแม้แต่น้อยเขาเกาศีรษะอย่างหงุดหงิดเงยหน้ามองดูแสงแดดที่ร้อนราวกับเปลวไฟบนท้องฟ้าเขาอยากให้ฝนรีบตกลงมาเรียกสติเขาเดี๋ยวนี้หลี่จือเจียเดินลงจากบันได เดินวนอยู่ในสวนดอกไม้หนึ่งรอบทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงพิณดังขึ้นเขาเดินไปตามเสียงจนพบกับอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนกำลังบรรเลงพิณชมดอกไม้อยู่ในศาลาข้างสบัว ภายในศาลาแปดเหลี่ยมปูด้วยเสื่องาช้างตรงกลางมีโต๊ะไม้สีดำตัวเล็กวางอยู่บนโต๊ะไม้มีกระถางธูปหอมทรงสัตว์มงคลสีทองแดงวางประดับควันขาวจากกระถางธูปหอมลอยขึ้นกลางอากาศผ้าม่านผืนบางสีขาวที่แขวนอยู่บนคานของศาลาแปดเหลี่ยมถูกปลดลงเพื่อป้องกันแมลงบินเข้าไปในศาลาเมื่อลมพัดผ่านผ้าม่านสะบัดพลิ้วเล็กน้อยตามแรงลมกระดิ่งทองแดงที่แขวนอยู่ปลายผ้าม่านส่งเสียงดังขึ้นเบาๆท่ามกลางเสียงบรรเลงพิณของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนหลี่จือเจียชะงักฝ่าเท้าเล็กน้อยจากนั้นหยุดยืนฟังเสียงบรรเลงพิณของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนอยู่ใต้ต้นกุ้ยฮวานิ่งๆลมพัดโชยจนกลีบดอกกุ้ยฮวาหล่นใส่บ่าของเขาตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่รู้ เมื่อเพลงใกล้จบหลี่จือเจียมองไปทางอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนที่นั่งบรรเลงพิณอยู่บนเสื่องาช้างสายตากวาดมองไปยังกาน้ำชาสีแดงที่วางอยู่บนเตาผิง จากนั้นมองไปที่ใบหน้าซึ่งสวมหน้ากากของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็ก้มหน้าหัวเราะออกมาเบาๆเมื่อเสียงบรรเลงพิณหยุดลงหลี่จือเจียจึงสาวเท้าตรงไปยังศาลาแปดเหลี่ยม ท่านอ๋องช่างมีอารมณ์สุนทรียิ่งนักหลี่จือเจียยกมือคารวะอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนยิ้มยิ้ม องครักษ์ของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเปิดผ้าม่านให้หลี่จือเจียเดินเข้ามาในศาลาหลี่จือเจียมองอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนนิ่งถอดรองเท้าหนังออกพลางเหยียบเท้าลงบนเสื่องาช้างเขานั่งลงฝั่งตรงข้ามอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนหลี่จือเจียโชคดียิ่งนักที่มีโอกาสได้ฟังเสียงบรรเลงพิณของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยน อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนวางพิณโบราณลงบนโต๊ะเล็กด้านหน้าจากนั้นเงยหน้ามองหลี่จือเจียพลางกล่าวยิ้มยิ้ม ข้านึกว่าตอนนี้เหยียนอ๋องคงกำลังกระวนกระวายใจจนไม่มีเวลาทำสิ่งใดเสียอีก นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีอารมณ์มาฟังเสียงบรรเลงพิณของข้าเช่นนี้ อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนมาบรรเลงพิณที่นี่หลี่จือเจียมองไปยังกาน้ำชาที่วางอยู่บนเตาอีกครั้งจากนั้นคลี่พัดออกพลางกล่าวยิ้มยิ้มอีกทั้งต้มชาไว้เช่นนี้ท่านไม่ได้กำลังรอช่วยแก้ปัญหาร้อนใจให้ข้าอย่างนั้นหรือ หลี่จือเจียไม่ใช่คนโง่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนไม่เคยถอดหน้ากากของตัวเองออกต่อหน้าที่สาธารณะ เขาจะมานั่งดื่มน้ำชาที่นี่ได้อย่างไรกัน ชายหนุ่มต้องรู้ว่าเขามาที่นี่จึงตั้งใจบรรเลงพิณเพื่อล่อเขามาที่นี่ เสียงหัวเราะของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนดังออกมาเบาๆจากหน้ากากเขาหันไปสื่อให้บ่าวรับรีบเดินมายกพิณจากไป จากนั้นใช้ผ้ายกกาน้ำชาขึ้นจากเตาเพื่อรินน้ำชาให้หลี่จือเจียแล้วดันถ้วยน้ำชาไปตรงหน้าชายหนุ่ม เหยียนอ๋องกล่าวถูกแล้ว หลี่จือเจียกถ้วยน้ำชาขึ้นเป่าร้อนๆในถ้วยน้ำชาเบาๆจากนั้นเอ่ยถามต้าเยี่ยนทำสัญญากับหลงตีแล้วไม่ทราบว่าต้าเยี่ยนจะช่วยแก้ไขปัญหาให้ซีเหลียงได้เช่นไรต้องการให้ซีเหลียงตอบแทนด้วยสิ่งใด อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนวางกาน้ำชาลงบนเตาตามเดิมอย่างไม่รีบร้อนน้ำชาภายในกาน้ำชาเดือดขึ้นอีกครั้งน้ำชาล้นออกมาด้านนอกเล็กน้อย เหยียนอ๋องทราบหรือไม่ว่าแม่ทัพหน้ากากผีผู้นี้มีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดากับจักรพรรดินีแห่งต้าโจว สามารถกล่าวได้ว่าตอนนี้หลงตีคือดินแดนของต้าโจว ดังนั้นเหยียนอ๋องคิดว่าต้าโจวจะทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับซีเหลียงอย่างนั้นหรือ หลี่จือเจียกำถ้วยชาแน่นเขาไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนทำเพียงครุ่นคิดครู่หนึ่ง จากนั้นกล่าวยิ้มยิ้ม อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนล้อเล่นแล้วกระมังหากอ๋องหน้ากากผีมีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดากับจักรพรรดินีแห่งต้าโจวจริง ต้าโจวคงร่วมมือกับหลงตีบุกโจมตีซีเหลียงภายในสามปีที่ต้าเยี่ยนทำสัญญากับหลงตีแล้วเหตุใดจึงต้องยื้อเวลาเช่นนี้ด้วย นี่คือสิ่งที่ข้าไม่เข้าใจเช่นเดียวกันน้ำเสียงของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนแฝงไปด้วยความสงสัย ทว่าข้าเพิ่งได้ข่าวว่าคุณชายสามของตระกูลไปเดินทางจากเมืองหลวงมุ่งหน้าไปยังหนานเจียงบางทีเขาอาจไปเตรียมทัพแล้ว หลี่จือเจียแซงทำเป็นสงบนิ่งจากนั้นเงยหน้ามองอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยน ข้าเพิ่งไปเข้าเฝ้าจักรพรรดินีแห่งต้าโจวในวังหลวง จักรพรรดินีแห่งต้าโจวต้องการความจริงใจจากซีเหลียงมากกว่านี้ถึงจะยอมทำสัญญาพันธมิตรกับซีเหลียง เหยียนอ๋องไม่คิดหรือว่านี่คือถ้อยคำที่จักรพรรดินีใช้ถ่วงเวลาท่าน อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเอนกายพิงหมอนอิงด้วยท่าทีสบายๆเหยียนอ๋องลองคิดดูให้ดีว่าอ๋องหน้ากากผีบังเอิญปรากฏตัวหลังที่บุรุษตระกูลไปเสียชีวิตที่หนานเจียงพอดี วิธีรบและแผนรบของเขาคล้ายคลึงกับตระกูลไปมาก ส่วนการกระทำของอ๋องหน้ากากผีผู้นี้ อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นมองไปทางหลี่จือเจีย ตามหลักแล้วแคว้นที่อ่อนแอควรร่วมมือกันถึงจะถูกเหตุใดหลงตีจึงทำสัญญาเช่นนี้กับต้าเยี่ยนเหตุใดต้องโจมตีซีเหลียงให้ได้ หลงตีไม่กลัวว่าต้าโจวที่แข็งแกร่งซึ่งมีเขตแดนอยู่ติดกับพวกเขาจะบุกยึดหลงตีตอนที่หลงตียกทัพโจมตีซีเหลียงอย่างนั้นหรือหรือว่าหลงตีมั่นใจว่าต้าโจวจะไม่ทำเขาไปเอาความมั่นใจนี้มาจากที่ใดกัน หลี่จือเจียกำถ้วยชาในมือแน่นขึ้นกว่าเดิมเขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ